เอาละครับยกที่ 2 ปล่อยตัวครับตอนนี้ราคาที่ฝ่ายแดงนั้นเปรียบ10-9เอาละฝ่ายแดงนักชกจากราชบุรีครับเจ้าดาวพระศุกร์สิทธิ์มนชัย น้ำเงินสุรศักดิ์ภูดามยิมจากจังหวัดตรัง เอาครับถ้าพูดถึงเรื่องฝีมือก็เครื่องที่ฝ่ายแดงครับผมแต่ว่าหมัดหนักเตะต่อยแรงครับต้นร้ายเป็นเสือต้องฝ่ายน้ำเงินนะครับผม ฝ่ายนี้ฟิตซ้อมเก็บตัวที่กรุงเทพมาฝ่ายน้ำเงิน ฝ่ายแดงฟิตซ้อมที่ชลบุรีครับ โอ้ย โอ้โหเอาแล้วครับสนุกกันตอนนี้ กองเชียร์มากันหลายรายเหมือนกันครับฝ่ายแดงฝรั่งต่างชาติเตะขวา เอาละครับ รุ่นพี่วัย26ก็ฝ่ายน้ำเงินฝ่ายแดงนี่วัย20เศษๆนะครับผมรุ่นน้อง เอาละครับขวาเจอขวาซ้ายเตะขาหน้าเลยครับเจ้าสุรศักดิ์ จะแจ้งเกิดได้หรือเปล่าฝ่ายน้ำเงิน เอาละครับสุรศักดิ์ ถอยตั้งรับจับทาง เอาครับฝ่ายแดงได้เปรียบ3-2ตอนนี้ เอาครับดาวพระศุกร์จะเป็นดาวฤกษ์ที่แสงสว่างหรือเปล่าครับคืนนี้รู้กันนะครับผม โอ้ยล้นเลย โอ้ยเรียบร้อยเลยครับหมัดเดียวไม่เหลียวแลเลยครับผม ฝ่ายน้ำเงินเจ้าสุรศักดิ์ภูดามยิมก็เอาชนะน็อกไปในยกที่2เท่านั้นเองครับผม โอ้หมัดเดียวเลยนะครับผม โอเคนะครับ